อนุเล่านิทานใหม่เลย กาละ
ครั้งหนึ่งมา
ครั้งหนึ่ง
แล้วยืหมูสามตัว
ลูกหมู
หมู
ตัวที่
หนึ่ง
เฮ้ย นั่งดีๆดิ
เอ้ย หมูตัวที่สอง
ที่หนึ่งก่อนสิ
เอ้ยที่หนึ่งเอ้ย หมูตัวที่สอง
ที่หนึ่ง
หมูตัวที่หนึ่งไอ้สร้างบ้านด้วยมาเอ้ยหมูตัวหนึ่งสร้างบ้านสิปัง
จ้ะ ลูกหมู
ตัวที่สองสร้างบ้านที่ไม้
ลูกหมูตัวที่
สองสร้างบ้านที่มาเอ้ยหมูตัวที่สามสร้างบ้านที่บน
สาม วันหนึ่ง
มีหมาป่าตัวเดินผ่านมา แล้วก็เอ้ยตอกมีลูกหมูอยู่ไหมเอาไม้หมาป่าที่นี่ค่ะ โอ้ว่าเอาเอาไปด้วยตัวไอ้โมโหบอกว่า ไปเลยพัง
ลูกหมูตัวที่
สองเออ่
หนึ ง
นี่ ทางว่า
โอ้ย
เอ้ย
ไม่อันนี้หรอก